จะเกิดอะไรขึ้นหากจักรวรรดิรัสเซียกลับมาอีกครั้งหนึ่ง พวกเขาจะมีเนื้อที่มากกว่า ยี่สิบสอง ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งจะมีขนาดใหญ่กว่าประเทศแคนาดาและจีนรวมกัน ประเทศใหม่นี้อาจมีจำนวนประชากรสูงกว่า สองร้อย ล้านคน จี ดี พี ของจักรวรรดินี้อาจสูงถึง สี่ หรือ ห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจะมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ สี่ หรือ สาม ของโลกเลยทีเดียว ในส่วนของการทหารงบประมาณอาจเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ พร้อมกับกำลังรบมหาศาลที่คอยประจำการอยู่ทั่วทั้งยุโรป เอเชีย และแอตแลนติก แต่จักรวรรดิรัสเซียก็พอจะมีศัตรูอยู่บ้างครับ พวกเขาอาจต้องเผชิญหน้ากับสหภาพยุโรป เนื่องจากจักรวรรดิรัสเซียอาจมีอิทธิพลเหนือภูมิภาคบอลข่านและยุโรปกลาง รวมไปถึงมีความขัดแย้งกับสหรัฐอเมริกา เนื่องจากพวกเขาได้สูญเสีย阿拉สก้าให้กับรัสเซีย นอกจากนี้จักรวรรดิรัสเซียยังอาจมีปัญหากับชนกลุ่มน้อยต่างๆ ซึ่งอาจพัฒนาไปสู่ความตึงเครียดเหมือนในอดีต โดยเฉพาะในคอเคซัส ไซบีเรีย และโปแลนด์ และท้ายที่สุดจักรวรรดิรัสเซียก็อาจจะล่มสลายเหมือนในอดีต ไม่ก็เป็นชาติมหาอำนาจอีกครั้งครับ แล้วทุกคนคิดว่าหากจักรวรรดิโรมันกลับมาอีกครั้งจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเหรอครับผม?